พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะ แม่น้ำเดือนก็ได้ฟันธงโค้งสุดท้ายให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะที่มาเนาะค่ะแปดศูนย์ห้าตรงๆเนาะค่ะพี่น้องถูกเฉียดล้านเนาะค่ะงวดนี้ฟันธงมาให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะ ว่าแม่น้ำเดือนเนาะค่ะจะ ฟันธง โค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะแนวทางของแม่น้ำเดือนในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมีคู่ล่างดับพร้อมเด้อค่ะพี่น้องมีคู่ล่างดับเนาะค่ะ ดับคู่ล่างพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะก็ค่อยมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าคุณแม่น้ำเดือน เน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นให้ตัวใด เน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ คุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะฟันธงโค้งสุดท้ายให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่มาของแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะถูกเฉียดล้านเด้อค่ะแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะ ได้ฟันธงมาให้แล้วงวดนี้มั่นใจเนาะค่ะมั่นใจ คือแปดศูนย์ห้านี่แหละค่ะโค้งสุดท้าย ค่ะคุณแม่น้ำเดือนฟันธงโค้งสุดท้ายให้แล้วเน้นๆเนาะค่ะสิบหกเนาะค่ะ สิบหกธันวาคม หกห้าเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแม่น้ำเดือน แม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะฟันธงโค้งสุดท้ายให้แล้วเด้อค่ะที่มาแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่มาแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะ บนเนาะค่ะบนที่ว่าชุดก่อนเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องของต่องวดเนาะค่ะคุณแม่น้ำเดือนก็ให้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง คุณแม่น้ำเดือนให้มาต่องวดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ฟัน ธงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ฟันธงโค้งสุดท้ายให้เลยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่น้ำเดือนให้มาบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนล่างเนาะค่ะ ให้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องอันนี้บนเนาะค่ะบนนะคุณแม่ให้วิ่งวิ่งเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะอันนี้จะเป็นต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่องวดเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเป็นต่องวดเด้อค่ะพี่น้องนี่ต่องวดเนาะค่ะ ต่องวดก็มีวิ่งบนเนาะค่ะเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่คือเก้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เก้าล่างวิ่งหกกับสามเนาะค่ะจับคู่สามหกหกสามหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะหกแปดแปดหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะรอบนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายเนาะค่ะที่คุณแม่นำเดือนได้ ฟันธงเน้นให้เนาะค่ะ บนเนาะค่ะพี่น้องบน ห้า เก้า สองเนาะค่ะ สามเก้าสองเนาะค่ะสามตัวเนาะค่ะมีสองชุด สองตัวมีชุดหนึ่งเนาะค่ะเก้าสอง สองเก้าเนาะค่ะ ค่ะล่างเนาะค่ะ ล่าง วิ่งเนาะค่ะ ล่างวิ่งศูนย์กับสามเนาะค่ะอันนี้คือฟันธงแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างวิ่งศูนย์กับสามจับคู่ให้ศูนย์สาม กับแปดสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่มีเลขดับอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขดับเนาะค่ะคุณแม่คุณแม่มีเลขดับเนาะค่ะคู่เลขดับล่างเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอด จะเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะค่ะ คู่ล่างดับเนาะค่ะพี่น้องค่ะคู่ ล่างเนาะค่ะดับ คุณแม่บอกว่าดับ จริงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมี หนึ่งหนึ่ง สองสี่เนาะค่ะพี่น้องเลขดับเนาะค่ะ สามเจ็ด ศูนย์แปด สี่ศูนย์เนาะค่ะ อันนี้เป็นคู่ดับเนาะคู่ดับล่างเนาะค่ะห้าสาม หกหกเนาะค่ะ เจ็ดเก้า แปดสองค่ะ เก้าห้า ค่ะ เก้าห้านะคะพี่น้อง เก้าห้าเก้าห้า ค่ะมาแล้วมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วโค้งสุดท้ายแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง ฟันธงตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะอ่านสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์โทรเนาะค่ะอยู่ข้างล่างจะเป็นเบอร์โทรของคุณแม่เด้อค่ะศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะค่ะหนึ่งเก้า เจ็ดหก สี่ เก้าเก้านะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ และแอดจะอ่านสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าคุณแม่ฟันธงให้ตัวไหนเนาะค่ะ สิบหกธันวาคมหกห้าเนาะค่ะโค้งสุดท้ายแม่น้ำเดือนเนาะค่ะบนเนาะค่ะ ห้าเก้าสองเนาะค่ะสามเก้าสองเนาะค่ะเก้าสองสองเก้าเนาะค่ะล่างวิ่ง ศูนย์กับสามเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ศูนย์สามแปดสามเนาะค่ะพี่น้องคู่ล่างดับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คู่ล่างดับเนาะค่ะคือแม่น้ำเดือนบอกอย่างสี่เนาะค่ะคู่ ค่ะ คู่ล่างดับเนาะค่ะมีหนึ่งหนึ่งสองสี่สามเจ็ดศูนย์แปดสี่ศูนย์เนาะค่ะห้าสามหกหกเนาะค่ะเจ็ดเก้าแปดสองเก้าห้าเนาะค่ะนี่จะเป็นเบอร์โทรของคุณแม่น้ำเดือนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เน้นเนาะค่ะพี่น้องเน้นเนาะค่ะแม่น้ำเดือนเน้นให้ที่ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเน้นเนาะค่ะ ค่ะเน้นตัวนี้เนาะค่ะตัวนี้จะเป็นรองเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็เน้นเก้าสองเนาะค่ะสองเก้าก็จะเป็นรองเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะ ล่างนี่เด่นศูนย์กับสามเลยเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ นี่เนาะค่ะตัวเด่นเนาะค่ะคุณแม่ฟันให้เนาะค่ะ นะคะแปดสามจะเป็นตัวรองอันนี้คู่ล่างดับเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เบอร์โทรทางใต้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะบนเนาะค่ะเน้นให้เนาะค่ะแม่บอกว่าคุณแม่น้ำเดือนบอกว่าเน้น คักแล้วเนาะค่ะคือแปดศูนย์ห้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะห้าเก้าสองเนาะค่ะพี่น้องคุณแม่ได้เน้นให้แล้วก็เก้าสองเนาะค่ะบนเนาะค่ะเก้าสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเน้นเน้นที่ศูนย์สามเนาะค่ะแปดสามจะเป็นตัวรองเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็รีบหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะคุณแม่มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเนี่ยก็ให้โค้งสุดท้ายละค่ะแปดศูนย์ห้านี่นะคะแปดศูนย์ห้านี่ให้โค้งสุดท้ายเลยค่ะอันนี้ก็ ห้าเก้าสองนี่คุณแม่ก็มั่นใจคือแปดศูนย์ห้านี่แหละค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงจับลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะคุณแม่นำเดือนก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะหวยก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องใช้สติเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ท้ายนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะช่วงนี้ก็หน้าหนาวเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ